มิน พีชญาตอบชัดพร้อมเป็นเจ้าสาวไหมถ้าแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงาน เป็นอีกหนึ่งสาวที่ตอนนี้ความรัก happy สุดๆค่ะสำหรับสาวมิน พีชญาที่ตอนนี้กำลังคบหากับแฟนหนุ่มนอกวงการที่เป็นเพื่อนกันมานานกว่า 10 ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่มีใครค่ะได้เห็นหน้าแฟนหนุ่มของสาวมินแบบชัดๆเต็มๆสักทีซึ่งด้านสาวมินเองค่ะก็ไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่ได้เปิด ส่วนเรื่องรูปคู่ค่ะก็รอให้แฟนหนุ่มเนี่ยพร้อมแล้วก็เป็นคนอนุมัติให้ลงนั่นเองค่ะ ส่วนข่าวลือที่บอกว่าแอบหมั้นเงียบกับแฟนหนุ่มแล้วนั้น สาวมินก็บอกว่าไม่จริงค่ะ พร้อมกับโชว์นิ้วมือนะคะให้ดูว่ายังว่างอยู่ ส่วนจะพร้อมแต่งไหมถ้าแฟนหนุ่มเนี่ยคุกเข่าขอ เอาเป็นว่าเราไปฟังเต็มๆจากปากสาวมินกันเลยดีกว่าค่ะ
มีลือๆมาว่าแบบอาจจะมั่นกันเงียบๆหรือเปล่า
ไม่ยังไม่มั่นนิ้วยังว่างอยู่
เออ
ก็มีบอกกระหลัดของเพชรที่อยากได้อะไรเงี้ย
ยังไง
กะลัด
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแบบแหวนขั้นต่ำของเราก็มีเท่านี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย คือมินว่าระยะเวลานานกว่านี้ไม่ได้แล้วหมายถึงว่ามันนานมากแล้วอะระยะเวลาไม่ได้เป็นตัวพิสูจน์
การทำความรู้จักกันมา
แล้วก็ปิดบังอะไรเขาไม่ทันแล้วด้วยเพราะว่าตอนเป็นเพื่อนก็คือเขารู้ความเป็นเราในทุกๆด้านทั้งด้านที่ดีและด้านที่แบบงองแงงงอแงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็เอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็
อืม
ชอบที่เราเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
สมมุติว่าถ้าปีหน้าจะแต่งก็ไม่ผิดอะไรเพราะว่าเรารู้จักกันมานานแล้ว สมมุตินี่คือสมมุติ
ต้องถามเออเออ
สมมุติอะไรเนี่ย
ก็สมมุติไงถ้าปีหน้าจะแต่งมันก็ไม่ผิดอะไรเพราะว่าปีกว่าๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แต่รับละครไว้ไง
เออ
ไม่เป็นไรเราแค่แต่งก่อนเรายังไม่ได้ไปขั้น
ไม่เออต้องถามว่าพร้อมขนาดไหนก่อนอย่างนี้ดีกว่า
ถ้าสมมติ
ในตอนนี้เออ
ขนาดมินอะมินยังไม่พร้อม
ก็ปีหน้า
มินนะ นี่พูดเหมือนป๊าป๊ามินเลยอะ
อุ้ยอุ้ย
แสดงพ่อกับแม่อยากให้แต่ง
อยากมีหลานอยากให้แต่งงานคือทุกคนรีบหมดตอนนี้ยกเว้นมิน
เออ
ใช่ทุกคน
เขารีบ
เขา
รีบ
ไหมเขารีบไหม
รีบไหมคะเขารีบไหมคะ
เขาพร้อม
เอ้
เขาพร้อม
ย
ตอนนี้คือเหลือเราแล้ว
เหรอ
เหลือมินคนเดียว
กลัวไหมมินกลัวไหม
มินว่าสิ้นปีนี้ไม่
อืม
ถ้าถามมินนะ
วาเลนไทน์ไม่แน่
อ่ะทำไมเราคิดว่ามันยังไม่ใช่ใกล้ๆเร็วๆนี้
อืม
เพราะแผนงานมินยาวไปที่ลากไปถึงกลางปีหน้าแล้วอะตอนเนี้ย
เออ
แล้วมินคิดว่ามันไม่มีจังหวะที่เขาจะได้ เหมือนเตรียมงานอะ
อืม
เขาอาจจะเตรียมอยู่หรือเปล่า
ก็แค่คุกเข่าก่อนไงเออเซอร์ไพรส์ก่อนไง
อ๋อมันมีขั้นตอนใช่ไหม
มีขั้นตอนก็แค่เซอร์ไพรส์ก่อนเดี๋ยวงานมาทีหลัง
แต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยเรา
เราก็ช็อกสิคะ
เออ
เราก็ว้าวุ่นเลยเราก็อาจจะแบบเราก็อาจจะ
สะดวก
สะดวก
สะดวกด้วย
ไม่เราก็อาจจะทำหน้าไม่ถูกอ่ะ มันก็คงตื่นเต้นแหละอะไรเงี้ยบางคนเขาก็เห็นร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเนาะมินก็
เครียดแล้วนะสวยทุกวันแล้วนะ
เครียดแล้ว
สวยทุกวันแล้วนะ
ไม่อย่างเร็วนี้มี
เดี๋ยวไปทาเล็บก่อนนะ
ด้านสาวมินบอกว่าพร้อมแต่งค่ะแต่คิดว่าคงไม่ใช่เร็วๆนี้ที่แฟนหนุ่มจะคุกเข่าขอแต่งงาน